ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานหน่อยพี่น้อง มาพ้อกันอยู่ ป่าปามนะครับ เออ ช่วงอันสองสามมื้อขึ้นมานี่นะครับ พี่น้อง มีไอช่องใหญ่ๆดัง ๆ นะครับ ของเพื่อนนะครับ โดยได้ออกมาแนะนำนะครับ ผมนะครับสำหรับผู้ที่ เปิดมุมืออาชีพนะครับ เปิดโหมดมืออาชีพ มาแล้วนะครับ ผม แต่ยังขาดนะครับ ผม ยังขาดผู้ติดตาม นะครับ ตามหลักเกณฑ์นะครับ ของไอ้มากนะครับ เพิ่น ตั้งไว้ คือนะครับหนึ่งหมื่นคนครับ หรือบางคนอาจจะ บ่ฮอดหมื่นแต่ได้รับการตั้งค่าแล้ว นะครับเพิ่นส่งเครื่องมือมาแล้วนะครับ อืม ให้มาหาเอานะครับนะครับให้มาหาเอา อยู่ใต้คอมเมนต์ของเพิ่น ใต้โพสต์ของเพิ่นนะครับ มันก็เป็นความจริงนะครับ พี่น้อง เป็นความจริงเพราะว่าหมู่หลาย ๆ คนนะครับมารวมตัวกันนะครับ ให้พี่น้องเขาไปหาเอาเด้อผู้ที่ยังบ่ได้ผ่านการตั้งค่านะครับ ที่เปิดโหมดมืออาชีพมาแล้ว มันบ่ยาก บางคนว่า หนึ่งหมื่นคนนะครับ มือเดียวก็ได้ โอ้ สุดยอด ขอปรบมือให้รัวๆเลยนะครับผม มันอาจจะเป็นไปได้นะครับ พี่น้องเพราะว่า ในมือหนึ่งนั่นเพิ่นจะเข้าไปนะครับ คอมเมนต์ถิ่มไว้ นะครับ โดยสร้างสรรค์คำว่าคอมเมนต์นี่ก็คือว่า ยาสั่นนะครับยาสั่น นะครับ ตรงตามเนื้อหานะครับ แล้วก็ เขาไปเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกให้กำลังใจนะครับ แปะไว้นะครับ หัวใจแปะไว้คอมเมนต์ไว้ ดีก็แชร์ออกไปนะครับถ้ามันเนื้อหาดี แล้วก็ออกไปนะครับ ไปตอบคอมเมนต์ของเจ้าของ บอแมนว่าถิ่มคอมเมนต์ไป หาแต่หมู่แต่พวก อันนี้ก็บ่แนะนำนะครับ พี่น้อง ให้ไปโพสต์ของเจ้าของนะครับ ผม หาช่องทางหลักมันมีอย่างแน่ ลงคลิปหั่นละพี่น้องลงคลิปเพจคอนเทนต์ของเจ้าของช่องเจ้าของ นะครับวันวานนำหาแต่หมู่เบิดมือเบิดขึ้น มันกับบ่แมนนะครับ พี่น้อง เพื่อที่นะครับ ระบบเขาที่ นำส่งส่งคนมา เบิ่งคลิปเจ้าของ หันเจ้าไปหาเตหมูอยู่หันเจ้าสิเอาเงินนั่นใด <laughs> เขาสิส่งเงินเออได้ตั้งค่าอยู่แล้วบ่มีรายได้นะครับบ่ได้รับรายได้นะครับ ให้พี่ให้น้อง พยายามสร้างสรรค์นะครับสร้างสรรค์เนื้อหาคอนเทนต์ดีๆออกมาสู่สายตาเพื่อนๆหมู่พวก นะครับ อย่างสม่ำเสมออย่าขาดนะครับ ผมยอดการเข้าถึง ลดหวบเลยการปฏิสัมพันธ์นี่ลดหวบพี่น้อง จากหลักล้านจะเป็นหลักแสนจากหลักแสน มาเป็นหลักหมื่นก็เป็นได้นะครับ กว่าสิโอ้มัน บ่ธรรมดาที่พี่น้อง และการได้หาอย่างนะครับพี่น้องถ้าผ่านการตั้งค่าแล้ว ให้สังเกตเบิ่งนะครับ ผมว่ายอดเหรียญ รูปภาพ สตอรี่คลิปสั้นคลิปยาวข้อความนะครับ เหรียญอันใดไรดีเข้าไปเน้นอันนั้นเลยนะครับ เน้นเลยเน้นเน้นเลย ลงให้หลายที่สุด มือนึงเอาเป็นร้อยก็ได้นะครับ อืม มือนึงเขาเฮ็ดเงิน เขาเฮ็ดเงินได้อย่างไรมือละหมื่น กับเขานี่แหละหานาทีสิบนาทีโพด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  อืมอันผู้นำส่งกันนำส่งดีครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้ว โอ้สุดยอด ปรมาจารย์นี่เลยนะครับ ผม ภายในปีนั้นไอ้เจ้า ไปหาวิศวะรถนะครับ ผม ซื้อที่ถมที่แล้วก็ ตอกลักรถ <laughs> สร้างบ้านพี่น้องสร้างบ้านอยากซื้อรถก็โอ้ยซื้อเงินสดได้รถเบิ่งแล้วนะครับ ผมมันแมนอีหลีแมนแมนความเพลินมันเป็นความจริงพี่น้องนะครับ อย่าขาดการปฏิสัมพันธ์นะครับ ไปเยี่ยมหมู่นะครับเขามา ตอบคอมเมนต์เจ้าของลงโพสต์เจ้าของนะครับ ผมอย่างสม่ำเสมอ เฮ็ดแบบนี้เป็นประจำพี่น้องผมคิดว่าบ่ฮอดเดือน ผ่าน ได้รับเครื่องมือ ผู้ที่ผ่านการตั้งค่าแล้ว สังเกตเบิ่งว่ายอดวิวนะครับ ลงคลิปไป ยอดวิวมันก็ดี เริ่มจากสิบมาเป็นร้อยจากร้อยมันสิขึ้นมาหลักพันพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง นะครับ อันผู้เว้าอยู่นี่ก็เพิ่งจับจุดถูกนะครับ เออ เพิ่งจับถูก ก็มีลงแหน่บ่ลงแหน่ ก็ปะไปมันบ่ได้ขยันบ่มันคือเพิ่นนะครับ ผม เฮาต้องรอนะครับ รอ เอ ไอ นะครับ มาดันผลักดันนำส่งมือใดละ จวดอย่างเดียวนะครับ รับรองว่า ได้จับเงินในอากาศ ทุกเดือนนะครับ พี่น้อง เอาฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เช้าสักวันส่งงานให้เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ